หุ้นเด่นของเราวันนี้นะฮะ NSL
<chuckles> ลั่นจริง
เลือกมาย้ำอีกทีนึงคือราคานี้อยู่ที่อยู่ที่ระดับเดียวกับตอนที่เราเริ่มเริ่มเชียร์กันรอบก่อนเลยประมาณประมาณไตรมาส
เริ่ม recommend อา อืม ๆ
อืม
สี่ปีที่แล้วก็คือประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด บาท
ค่ะ
ราคาที่ลงมาเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเปิดกราฟราคาก่อนก็ก็เราก็คุยกันตลอดนะพี่ต่ายว่าแบบมันทำไมมันงบมันจะไม่ดีหรอหรือว่ายังไงแต่ว่า
ใช่ กลัวเลยอะอืม
ล่าสุดเนี่ย เท่าที่เราเช็คข้อมูลมาเนี่ยน่าจะดีกว่าที่คาดด้วยไหมพี่ต่าย
ใช่ ใช่ค่ะ ก็อย่างที่นิกบอกเลยค่ะ ราคาลงจนกลัว แล้วก็มีนักลงทุนก็จะถามเยอะนะคะ ลงมีอะไรหรือเปล่า กำไรจะไม่ จะไม่ดีไหม อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็อาจจะลงตามตลาดนะ แล้วก็บวกกับปีที่แล้วก็ outperform มากค่ะ นะคะ ก็ติดเรียกว่า top สิบ ของหุ้นเลยที่ตัวที่บวกเยอะๆ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามีแรงขายทำกำไรมีอะไรบ้าง แล้วก็ถ้าอัปเดตในแง่ของพื้นฐานนะคะ กำไร คิว สี่ ของเดิมแต่มองไว้ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้าน คิว สาม เนี่ยกำไรเขา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มองอยู่แล้วว่ามันโต Q on Q อยู่แล้วค่ะ แต่พอจบไตรมาสได้จริงๆอ่ะ แต่ว่าน่าจะทำได้ดีกว่าที่คาดไว้ ตอนนี้มองไว้ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านบาทค่ะ ตัวเลข หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านเนี่ยก็จะโตทั้ง Q on Q นะ แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ Year on Year โต สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ New High ค่ะ ถามว่า New High ที่อะไร รายได้ค่ะ ตอนนี้คิดว่ารายได้เนี่ยจะ New High ผู้บริหารตั้งเป้ารายได้ทั้งปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ โต สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าทั้งปีอาจจะจบสัก ยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นก็จะทะลุเป้านะคะ คิว สี่ รายได้ยัง New High ต่อ อะไรบ้าง เซเว่น ค่ะ เซเว่น เนี่ย Same Store Sales Growth เหมือนที่เสียมาเล่าบ่อยๆนะว่า Same Store Sales Growth เขาก็ยังบวกนะคะ แล้วก็รายได้ใน quarter สี่ ก็เป็น High Season ของ Same เอ่อ ของ เซเว่น NSL ก็ด้วยค่ะ แล้วก็บวกกับสินค้าใหม่ที่เข้าไป จริงๆตอนแรกก็หวั่นใจค่ะ เพราะว่า ซัพพลายเออร์ในเซเว่นก็เยอะขึ้นมากนะคะ ถ้าไปพลิกดูเนี่ย โอ้โห เจ้าใหม่ๆขึ้นมาเต็มเลย แล้วก็กลุ่มที่เป็นพวกเค้กหรือว่า dessert พวกอะไรอย่างเงี้ย ก็แข่งกันดุนะคะ แต่พอไปพลิกดูพวกแซน พวกที่เป็นแซนด์วิชแล้วแขวนแขวนแขวนไว้อะค่ะ เรียกว่าเกินครึ่งอะเป็นของ NSL แล้วก็มีรสชาติใหม่ๆออกมาเรื่อยๆ ก็ยังใจชื้น ก็ยังดูโอเคนะ เขายังครองพื้นที่หลักของเขาได้ค่ะ แล้วมันก็ส่งผลบวกมาในแง่ของงบในไตรมาสสี่นะคะ ส่วนกับ Bake a Wish ที่เป็นบริษัทย่อยเนี่ย ออกช็อกโกแลตดูไบมาก็ชนะเลิศอยู่ค่ะ ก็ทำได้ดีค่ะ รายได้ก็ขึ้นมาดี แล้วก็เวลาลูกค้าไปหยิบช็อกโกแลตดูไบ ก็จะหยิบเค้กอื่นๆด้วย ก็กลายเป็นว่าขายดีขึ้นมานะคะ Bake a Wish อันนี้ก็ใช้ได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือเริ่มรวมธุรกิจน้ำมะพร้าวเข้ามาค่ะ อาจจะเห็นในไตรมาสสี่นิดหน่อยอ่ะ สักเดือนสองเดือนค่อยๆเข้ามานะคะ แล้วก็เป็นตัวเลขที่เข้ามา support ในแง่ของรายได้ทั้งหมด ก็เลยคิดว่าน่าจะทำ new high ทั้งรายได้แล้วก็ทั้งกำไร ต้นทุน
ครับ
เอ่อ พวกชีสเนยที่เรากังวลกันจนตอนนี้มันในไตรมาสหนึ่งที่เขาล็อกไปแล้วเนี่ยค่ะ มันยังไม่ขึ้นนะคะ ภาพรวมทั้งชีสเนยแล้วก็เอ่อเนื้อสัตว์ที่เป็นแปรรูปอะแฮมไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างนิ่ง เพราะฉะนั้นแต่คิดว่าต้นทุนไม่น่ามีอะไร มีอย่างเดียวนะคะ คือต้นทุนค่าแรงของ NSL เนี่ยโรงงานหลักๆเขาอยู่ในชลบุรีค่ะ ชลบุรีเป็นหนึ่งในสี่ที่ถูกปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น สี่ร้อย บาท เพราะฉะนั้นหนีไม่พ้นนะคะ จะต้องโดน ก็ไป find out ไปหาตัวเลขมาว่ากระทบเท่าไหร่ ใส่ไปในประมาณการจริงๆ เราก็แอบใส่ในประมาณการไปแล้วด้วยนะคะ กระทบนิดหน่อยค่ะ ก็เขาก็ไปปรับ efficient ไปปรับนู่นนี่นั่นอะไรก็อาจจะกระทบไม่มากนะคะ แต่แต่ก็ทำ gross margin ของปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยลดลงจากปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เราก็ใส่เรื่องค่าแรงไปให้เขา ตัวเลขโดยรวมทั้งหมดเนี่ยมีการปรับกำไรปี สองพันยี่สิบสี่ ขึ้นนิดนึงค่ะ เพราะว่ากำไรก็ดีกว่าคาดมาทุกๆไตรมาสเลย ปรับขึ้นมาเป็นการเติบโต หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อยสามสิบเก้า ล้าน ส่วนปี สองพันยี่สิบห้า นะตอนนี้พอใส่ค่าแรงเข้าไปขอ maintain ไว้เท่าเดิมนะคะ ประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบห้า ล้านค่ะ การเติบโตอาจจะดูหย่อนลงมาหน่อย สิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยังเป็นตัวเลขที่ดีนะคะ แล้วสิ่งที่ยังไม่ได้ใส่เลยเนี่ยก็คือน้ำมะพร้าวค่ะ เดี๋ยวขอรอดูเขาจะดิวเขาจะแล้วเสร็จรวมได้อย่างแบบแนบสนิทเนี่ยน่าจะเป็น คิว สอง คิว สอง ปีนี้ ถ้าเห็นตัวเลขชัดๆแล้วคงอาจจะเอาเข้ามารวมอีกที อันนี้ก็เลยปล่อยให้เป็น upside ไป เดี๋ยวได้เมื่อไหร่เราค่อยรวมนะคะ ตอนนั้นราคาเป้าหมายก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ก็คือ สี่สิบสาม บาท ไม่รู้จะไปปรับอะไรลงให้เขาเลยอ่ะ เพราะ พี อี ตอนนี้ก็เออจริงๆ target พี อี ที่ให้คือ ยี่สิบสอง เท่าเนอะ ตลาดเนี่ยแหละ พวกราคาหุ้นหลายๆตัวมันลงมาเยอะมากค่ะ เราจะไปปรับ NSL ให้มันสะท้อนกับ พี อี ตลาดมันก็ดูจะไม่ใช่ เพราะว่าด้วยสิ่งที่เขาทำมาเนี่ย ตัวเลขความสามารถอะไร มันยังได้ตามแผนของเขาอะ แต่ก็เลยอ่ะต้องไว้เท่าเดิมนะคะ upside อาจจะดูกว้างนิดนึง แต่โดยพื้นฐานเนี่ยยังดูดีมากค่ะ แล้วก็ราคาหุ้นตอนนี้นะคะ ก็เทรดอยู่ สิบสี่ เท่านะคะ ก็เลยรู้สึกว่าก็ยังน่าสนใจนะในเชิงพื้นฐาน แล้วก็กำไรก็ยัง new high ได้ค่ะ
ครับ Dividend Yield ก็ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็มากกว่าเซ็ตนิดนึงนะเซ็ตให้ สามจุดห้า ถึง สามจุดแปด ตัวนี้ให้ สี่แล้วก็มากกว่า
อืม
พี อี ก็ สิบสี่เท่าเท่ากับเซ็ตนะครับซึ่งก็ก็คือถูก
โอ้ สิบสี่ อืม
นะครับแล้วก็ราคาจะเห็นว่าเท่ากับตอนเดือนแปดปีที่แล้วที่เราแนะนำ
ครับ
คือเราแนะนำเหมือนรอบที่แล้วแบบ
อืม
อืม
กำไรก็ดีแต่ราคามันแบบลงมาคล้ายๆกับลักษณะนี้เลยฮะคือรอบที่แล้วเนี่ย
ลงมา อา
ขึ้นไปพีคประมาณเดือนหกนะครับสามสิบห้าแล้วก็ร่วงลงมา ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด บาทแล้วก็พุ่งขึ้นไป สามสิบเจ็ด บาทแล้วก็ร่วงลงมาที่เดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยมองว่าด้วยกำไรที่มันโตเนี่ย พี อี ตอนนี้เอาจริงๆถูกกว่าตอนนั้นอีกนะครับก็แนะนำซื้อแบบ strong buy เลยนะตัวนี้ใช่ไหมพี่ต่ายราคาเป้าหมายสี่สิบสามบาทนะครับ
ใช่ ค่ะ